สรุปข่าวสำคัญประจำช่วงเช้าวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมนี้นะครับคุณผู้ชมเราไปเริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์กันก่อนเลยครับทุกท่านเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนลบไป 0.24% S&P 500 ปิดลบ 0.64% แล้วก็ NASDAQ นั้นปิดลบ 0.74% ครับ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเล็กน้อยในวันจันทร์ขณะที่นักลงทุนประเมินมาตรการภาษีศุลกากรครั้งล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐรวมทั้งจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับประกาศผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ในวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าจะมีการเรียกเก็บภาษีในอัตรา 100% เลยกับภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ผลิตในต่างประเทศโดยระบุนะครับว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของสหรัฐกำลังจะตายลงอย่างรวดเร็วจากข้อเสนอจูงใจที่ประเทศอื่นๆนั้นใช้ดึงดูดผู้ผลิตภาพยนตร์อเมริกาพร้อมอ้างว่าได้มอบอำนาจให้กับกระทรวงพาณิชย์และก็ผู้แทนการค้าของสหรัฐเริ่มบังคับใช้ภาษีศุลกากรดังกล่าวในทันทีครับ ข่าวดังกล่าวนะครับส่งผลให้หุ้นบริษัทผลิตภาพยนตร์และก็รายการโทรทัศน์ร่วงลงโดยหุ้น Netflix นั้นดิ่งลง 1.94% หุ้น Amazon ปรับตัวลง 1.9% แล้วก็ Paramount Global ปรับตัวลง 1.6% ครับ ทางด้านของนายสกอตต์ เบเซนต์นะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐกล่าวว่านโยบายภาษีศุลกากร และก็การปรับลดภาษีรวมไปถึงการผ่อนคลายกฎระเบียบของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นจะดำเนินไปพร้อมๆกันกับเพื่อเป็นการผลักดันการลงทุนในระยะยาวให้เข้าสู่สหรัฐพร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าตลาดนั้นสามารถเอาชนะความผันผวนระยะสั้นๆได้ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจในคืนที่ผ่านมานะครับก็มีตัวเลขจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือว่า ISM เปิดเผยว่าดัชนีภาคการบริการของสหรัฐนั้นอยู่ที่ระดับ 51.6 ในเดือนเมษายนเพิ่มขึ้นจากระดับ 50.8 ในเดือนมีนาคมและก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 50.6 โดยดัชนีนั้นยังคงอยู่สูงกว่าระดับ 50 ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงการขยายตัวของภาคการบริการครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมานะครับต่อมาเรามาดูกันที่ทองคำดีกว่าคุณผู้ชมครับหลายๆคนนะครับผมพยายามค้นหาข่าวสารนะซึ่งเราก็ได้สรุปนะครับไปตั้งแต่ในช่วงของคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับว่ามันเป็นลักษณะของการซื้อขายนะครับตามปกติเลยเพราะว่าอะไรฮะเวลาที่เราจะดูว่ามันมีข่าวสารอะไรนะครับนักลงทุนผมอยากจะให้เรา ใช้หลักเหตุและผลในการคุยกันไม่เอาในเรื่องของความรู้สึกครับเพราะปกติเวลาที่เราเข้าออเดอร์กันแล้วเราก็จะมักจะใช้เทคนิคในการเข้าออเดอร์ใช่ไหมครับว่าทองจะต้องลงนะทองจะต้องบินนะแต่ในทางกลับกันพอกราฟมีการกระโดดขึ้นแรงๆดิ่งลงแรงๆเราก็จะรีบมองหาข่าวสารแล้วนะครับไม่ได้ยึดตามปัจจัยที่เราได้เข้าออเดอร์กันไปในก่อนหน้านี้คือเวลาที่เราจะดูว่ามันมีข่าวอะไรไหมเราจะต้องดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดหุ้นก่อนครับ อย่างเมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวเรามาดูกันเดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับทองคำนั้นเริ่มฟื้นเอาตั้งแต่ในสักช่วงนี้ก็ได้ครับแท่งเทียนขนาดใหญ่ๆตรงนี้นี่แท่งเทียนขนาดใหญ่ตรงนี้คือเป็นแท่งเทียนวันจันทร์ที่5พฤษภาคมเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่าย3ตามเวลาประเทศไทยครับแล้วมาลองเทียบเคียงดูครับในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ15นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยนี่ แท่งเทียนบ่าย3โมงของตลาดหุ้นอันนี้คือกราฟดาวโจนส์นะครับยังอยู่แค่นี้อยู่เลยครับและหลังจากนั้นนะครับตลาดหุ้นก็ไม่ได้มีการปรับตัวลงแต่อย่างใดนะครับเริ่มมีการทยอยฟื้นตัวกันทั้งหมดเลยครับในช่วงเซตหลังๆนะฮะตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาก็เริ่มฟื้นกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ซึ่งปกติแล้วนะฮะเวลาที่ตลาดจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวภาษีการค้าหรือการออกมาพูดของประธานาธิบดีทรัมป์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตลาดหุ้นจะปรับตัวลงครับและราคาทองคำจะต้องปรับตัวขึ้นอย่างแรงตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกต้องตามหลักการและก็เป็นไปตามกลไกตลาดครับ แต่ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวสวนทางนะครับมิหนำซ้ำยังเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันด้วยซ้ำทีนี้มาดูถึงแท่งเทียนหน้าปัจจุบันครับ เมื่อเช้านี้สิ่งที่ผมทำนั้นผมได้ทำการรีทวีตนะครับไม่ใช่รีทวีตครับ refresh นะครับเพื่อหาข่าวครับนักลงทุนครับว่ามีประเด็นอะไรที่สำคัญหรือเปล่าเพราะปกติแล้ว Financial Juice นะครับ ตัว Twitter สีแดงๆนี้เนี่ยเขาจะรายงานข่าวสารได้ไวที่สุดเลยครับนักลงทุนเห็นไหมฮะรายงานมาเป็นหลักแบบว่านาทีหลักวินาทีเลย แต่ก็ปรากฏพบเจอนะครับว่ายังไม่ได้มีการรายงานอะไรที่สำคัญเลยลุงทรัมป์ได้ออกมากล่าวล่าสุดก็เมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่แล้วไปตรวจสอบกับอีกเจ้าหนึ่งนะครับกับทาง Forex Life ก็ได้นะครับอ่ะมา เราจะไล่เช็คกันเลยนะครับว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่านั่นๆมาละรายงานมาละ Go Attract นะครับ Storm อ๋อไม่ใช่อันนี้ข่าวเก่าครับ นี่ครับย้อนกลับมาย้อนกลับมายังไม่มีนะฮะขอดูนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นรายงานของไตรมาสที่1เฉยๆไม่ได้อธิบายถึงการขึ้นของราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ส่วนข้อมูลล่าสุดแล้วยังคงบอกเลยนะครับว่า US Dollar Pops ในที่นี้หมายความว่าก็มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยภาษาอังกฤษใช้คำว่า little higher in Asia morning trade ในตลาดเอเชียดอลลาร์เริ่มมีการขยับปรับตัวแข็งค่าดูดอลลาร์หน่อย ดอลลาร์ยังบวกอยู่เลยนักทุนครับแท่งเทียนณปัจจุบันดอลลาร์ก็ยังนิ่งๆ ยิว10 ปีอาจจะยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวไม่เป็นไรแต่นี่ครับ ที่ผมกำลังจะสื่อคืออะไรแท่งเทียนณปัจจุบันคือดัชนีในตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญเลยครับดอลลาร์ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญมิหนำซ้ำแท่งที่ผ่านมาดอลลาร์ยังขยับปรับตัวขึ้นอีกด้วย ส่วนราคาน้ำมันดิบเริ่มมีการฟื้นตัวเช่นเดียวกัน ปกติแล้วเวลาที่น้ำมันดิบนั้นฟื้นตัวพร้อมๆกันกับราคาทองคำถ้าขึ้นแรงมักจะเป็นเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางสงครามในภูมิภาคไหนก็ตามแต่ครับเขามักจะไปด้วยกันถ้าเป็นเรื่องของสงครามแต่ทีนี้เวลาที่น้ำมันกับทองจะขึ้นเพราะว่าเรื่องสงครามมันจะเป็นการสะท้อนว่าตลาดนั้นเกิดความวิตกกังวลใจก็เลยต้องย้อนกลับมาดูกันที่ตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับนักทุน ดังนั้น ผมก็เลยอยากจะบอกกับพี่ๆนะครับว่ามันเป็นเพียงการซื้อขายธรรมดาครับตามในช่วงของตลาดเอเชียอาจจะเป็นตลาดจีนก็ได้นะครับหรือจะเป็นใครก็ได้ครับไม่ได้แบบมีข่าวสำคัญหรือว่ามีนัยยะอะไรที่เลวร้ายกับตลาดเลยนักทุนพอจะตามกันทันอยู่ใช่ไหมครับพี่หญิงบอกว่า Zero H บอกว่าจีนซื้อค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการซื้อขายตามปกติเหมือนกันเราไปดู Zero H กันดีกว่านะครับ ไหนดูซิ โกนะครับ โอเคครับผมให้น้ำหนักนะฮะให้น้ำหนักนะครับไปยังการที่จีนเข้ามาช้อนซื้อในช่วงเช้าผมให้น้ำหนักไปตามนี้จะดีกว่านั่นจุดครับเป็นการซื้อขายตามปกตินะครับคือบางครั้งคำว่าการซื้อขายตามเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของเทคนิคอย่างเดียวมันหมายถึงการซื้อขายตามพวกช่วงระยะเวลาตามเวลาของตลาดก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับพี่ๆตามกันทันนะถ้านักทุนเข้าใจตรงกันนะครับรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับตอนนี้สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่และหาสาเหตุทองคำบินนะครับผมให้น้ำหนักไปที่การซื้อขายตามปกติเหมือนกันกับ Zero H นะครับที่มีการทวีตมาเลยว่า China is back ก็คือพอตลาดจีนเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับเข้ามาซื้อทองคำต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยครับส่วนถ้าเป็นเหตุผลของคืนที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวก็รายงานมาแบบนี้ว่าโดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็แรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยในขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนี่ไงคุณเนี่ยแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเชื่อผมนะครับผมอ่านข่าวกับเขามาประมาณ4ปีแล้วนักลงทุนครับเวลาที่หาสาเหตุอะไรไม่ได้หรือเกิดจากการซื้อขายตามปกติสุขในตลาดเลยเขาก็จะรายงานด้วยกันประโยคนี้แหละ ถูกเทขายเนื่องจากนะครับกระแสเงินทุนไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงหรือ ถูกซื้อนะครับอย่าง แรงๆเลยเดี๋ยวก็จากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยประมาณนี้เท่านั้นเองครับดังนั้นทุกคนน่าจะเข้าใจในหลักของข่าวสารแล้วนะครับบางครั้งไม่จำเป็นต้องมีข่าวเป็นแรงช้อนซื้อตามปกติก็สามารถที่จะขึ้นได้แต่ถ้าใครเพื่อความสบายใจอยากจะอ้างอิงจากสักเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับก็ขอให้อ้างอิงไปตาม Zero H ได้เลยนะครับเพราะว่ามีผู้ติดตามเยอะมากถึง 2.1 ล้านเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลบแนวตัวนี้ออกขอเวลา1นาที30วินาทีหลังจากโฆษณานี้จบปุ๊บเราจะกลับมาสรุปแนวทางทองคำกันตามหลักของเทคนิคกันเลยครับ มาแล้วครับผมสำหรับลูกค้า XM ทุกคนนะครับรอคอยกันมาอย่างยาวนานกับโปรโมชั่นโบนัส 100% เต็มเลยครับสะสมได้สูงสุดถึง500 US ดอลลาร์แต่บอกไว้ก่อนนะใช้ได้แค่บัญชีแบบ standard เท่านั้นเลยนะครับแล้วนอกจากนักทุนจะรับโบนัสแล้วใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ Partner Code ครูเปา123 นักลงทุนจะได้รับ rebate เงินคืนจากการเทรดของนักลงทุนกลับไปด้วยเข้าสู่ My Wallet ในทุกๆวันก่อนเที่ยงเลยนะครับทุกท่านครับแล้วนอกเหนือจากโบนัส 100% นี้แล้ว XM ยังมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นเทรดทุก 25 หลอตรับไปเลย 150 เหรียญครับนักลงทุนจะปั๊มยังไงก็สามารถทำได้แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะก็ปล่อยให้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเขาเป็นของลูกค้ารายใหญ่ของโบรกเกอร์ XM ไปแล้วกันครับใครที่เป็นรายย่อยหรือว่าเงินทุนน้อยๆมีพอร์ตเล็กๆเราเทรดกันตามปกติของเราจะดีกว่านะและเพิ่มเติมนิดนึงครับทุก 25 หลอต XM อาจจะแจกให้กับนักลงทุน 150 เหรียญเป็นเงินจริงๆไม่ใช่โบนัสเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้กับนักลงทุนในฝั่งของ rebate อีกประมาณ 170 เหรียญรวมกันเป็น 300 กว่าเหรียญเลยทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับทุกบัญชี standard นั้นจะต้องอยู่ภายใต้ Partner Code คูเปา123 ถึงจะสามารถรับ rebate เงินคืนได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่อยู่นะครับนักลงทุนครับภายใต้ Partner Code ตรงนี้เดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้วนะครับผมจะมีวิธีการ ให้นักลงทุนดูว่าเพียงแค่เปิดบัญชีเทรดเสริมขึ้นมาใส่รหัสพันธมิตรคูเปา123 เท่านี้ก็จบแล้วนะครับยังไงฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะขอบคุณครับ